เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ อยากได้เมาส์ wireless gaming RGB ในราคาในงบที่ไม่แพงมาก นึกออกกันไหมครับว่ามีตัวไหนบ้าง ผมนึกออกอยู่ตัวหนึ่งนะ ผมเพิ่งไปเดินซื้อมาเลย <laughs> นี่นะครับ E-Sport นะครับของ signo ชื่อรุ่นว่า VORTEX นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมาส์กระแสน้ำวน เหตุผลที่เขามีชื่อว่าเมาส์กระแสน้ำวนนั้นเป็นเพราะอะไร เราไปติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Review บ้านๆเก่งครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าเมาส์ wireless นะครับ ของจากค่ายแบรนด์ที่ชื่อว่า signo นะฮะชื่อรุ่นว่า WG-900 VORTEX นะครับตัวนี้เลย เป็นเมาส์ wireless 2.5G นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบมีสายก็ได้ โดยเชื่อมกับสายเป็น USB Type C นั่นเองค่อนข้างดีเลยนะ รับประกัน 2 ปีครับ ตามกล่องที่ได้เคลมไว้ข้างบนนี้เลย แล้วก็รองรับในการปรับปุ่มมาโครนะครับ แล้วก็มีไฟ RGB ประมาณนี้เนาะสเปคด้านข้างก็โชว์กล่องสวยๆ งามๆนะครับ มีแท่งชาร์จ แล้วก็ตัวเมาส์ครับ ข้างๆนี้ก็แค่บอกนะครับว่าให้ไปติดตามเขาด้วย ด้านหลังบอกสเปคนะครับ เยอะแยะมากมายเลย เอาง่ายๆ สรุปสั้นๆ ให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ อย่างแรกคือการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่ 46 ชั่วโมง ค่อนข้างจะยาวนานกันเลยทีเดียวเล่นกันจนลืมชาร์จกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับ การปรับแต่งสีนะครับ เจ้าตัวนี้ปรับแต่งได้ทั้งหมด 7 โหมดนะครับ แล้วก็ค่าสีนะครับอยู่ที่ 16.8 ล้านสีเลย แล้วก็นี่นะครับเขาบอกว่าค่า DPI ปรับได้ตั้งแต่ 200 จนถึง 10,000 กันเลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ มีซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ไปดาวน์โหลดหน้าเว็บนะ ไม่ต้องมีแผ่นมาให้ละ รักโลกรักโลกรองรับนะครับ ด้านหน้าเขาเขียนไว้นะครับ ว่ารองรับการกดทั้งหมด 20 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวโห ใช้กันจนมือเปื่อยมือหงิกกันไปเลย มาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ มากลิ่นกล่องผมชอบมากค่อนข้างหอมนะครับเป็นแบบคล้ายๆพวกอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันจะมีกลิ่นแบบ ของใหม่อ่ะเอาง่ายๆกลิ่นของใหม่นะฮะนี่แกะออกมาปุ๊บหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะฮะมี packaging ให้แล้วก็ปิดนะฮะป้องกันการกระแทกฟุนุ่มมาอย่างดี นี่ที่บุนุ่มนะฮะชั้นหนึ่ง พอเปิดมาครับจะเจอเจ้าเมาส์นะครับ วางนอนอยู่เลยนี่เลย นี่แล้วก็แท่งชาร์จก็วางอยู่นะฮะ เรามาแกะออกมาก่อนนะครับ เอามาวางมานอนไว้ก่อนนะ นี่ครับเขาแถมสายชาร์จนะครับ USB Type C มาให้ กล่องคู่มือ นี่คู่มือ ก็ไปลองอ่านกันดูนะครับ แต่ว่าผมว่ามันใช้ไม่ยากอะ่ะ เปิดปิดปุ๊บก็ใช้เป็นเลย <laughs> มันคือเมาส์ใบรับประกัน แล้วก็สติกเกอร์นะครับ Signo E-Sport นั่นเองโอเคหมดแล้วกล่อง ดมต่อชอบกิน <laughs> มา เรามาดูเจ้าตัวแท่นชาร์จกันดีกว่าครับผม ดูตัวแท่นชาร์จก่อนนะ นี่แท่นชาร์จหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่เลยนะ มีสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวตอนเปิดไฟอ่ะเสียบเครื่องมันจะชัดกว่านี้นะ มันจะมีบอกว่าค่า DPI ตอนนี้ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์จะแสดงอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ หมดละ มาดูที่ตัวเมาส์ครับ นี่ ค่อนข้างเบานะฮะแต่ก็ใหญ่อยู่ มีน้ำหนักประมาณนึงนะ ไม่ได้เยอะมาก มันออกแนวเบาๆอยู่ นี่ครับ มาดูด้านล่างกัน ตรงนี้คือที่ชาร์จนะครับ ที่เสียบกับแท่งที่มันเป็นออกมาเนี่ยไหมเป็นแม่เหล็กดูดติดกัน อย่างต่อมาข้างล่างครับ ที่เปิดปิดเมาส์จะอยู่นี้เป็นสวิตช์เปิดปิด กดเปิด ปุ๊บมา อันนี้คือเปิดไฟนะฮะ นี่ปิดไฟ แล้วก็อันนี้ปิดเครื่อง ประมาณนี้ แล้วก็มีปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับ กด back and forward ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็มียางรองนะครับ เวลาสัมผัสจับทำให้กระชับมือ แล้วก็ปรับปุ่ม DPI ง่ายๆนะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ ซึ่งโดยรวมผมบอกไว้ว่าค่อนข้างสวย เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเปิดกันนะครับ ว่าจะเป็นหน้าตาจะกลายเป็นยังไงนะ นี่ครับ พอเราเสียบแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีไฟ RGB วิ่งล้อมรอบเลยนะครับ นี่ กรอบแท่นชาร์จเลยนะ นี่ไง เห็นไหมโลโก้นี่ จะเห็นเป็นโลโก้อย่างนี้เลย ปุ๊บ พอเราเปิดเจ้าตัวเมาส์นะ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องก่อน กดเปิดปุ๊บ ตรงกลาง ปาบ ไฟขึ้นแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมไฟเริ่มขึ้นแล้ว นี่มีโลโก้ไฟมีอยู่ตรงนี้ ทำการเชื่อมต่อแล้วนะ เพราะเราจะดูง่ายๆว่าเชื่อมต่อหรือยังนี่ครับ มันจะขึ้นแสดงสถานะต่างๆนะครับว่าค่า DPI ใช้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับตอนนี้ เห็นไหมแค่นี้เองครับ การเชื่อมต่อง่ายๆ เวลาชาร์จก็วางชาร์จลงไปเลย จบ ไม่มีอะไรละ แค่นั้นเองครับ แล้วจากนั้นที่เหลือก็ดูผ่านโปรแกรมเอานะครับ ไม่ยากละ โปรแกรมก็ไปโหลดติดตั้งเอาได้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของ Signo ก็พิมพ์ชื่อไป ชื่อรุ่น แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ลองไปปรับแต่งเล่นเองนะครับ เมาส์จะปรับสีเป็นเท่าไหร่ ปรับ DPI เป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะฮะ โอเคครับ ก็โดยรวมนะครับ ทั้งหมดของเมาส์ signo ที่วันนี้ซื้อมานะครับ ในราคาที่ 1,050 บาทที่ร้าน advice นะครับ คุณสามารถไปซื้อที่หน้าร้านได้ หรือจะซื้อออนไลน์ก็ดีนะครับ เมาส์ตัวนี้ถามว่าทำไมผมถึงเลือกมา แล้วแตกต่างจากเมาส์ wireless ตัวอื่นยังไงนะฮะ เมาส์ wireless มีหลากหลายราคาตั้งแต่ 300 ยันถึง 2,000 3,000 เป็นหมื่นก็มี แต่ที่ผมเลือกเจ้าตัวนี้คือ 1 นะครับ แท่งชาร์จมันบอกสถานะ คือผมมองว่าเฮ้ยมันดูเท่ดูล้ำแล้วก็ดูค่อนข้างใช้ง่าย พอแบตหมดชาร์จได้เลย ไม่ต้องไปแบบว่าซื้อถ่านมาเปลี่ยนหรือบางแบรนด์นะฮะ อย่างเช่นของ logitech จะใช้การเปลี่ยนถ่านนะครับ หรือจะเป็นเราอยากจะใช้เมาส์เอ้ยเบื่อ wireless ละใช้เป็นสาย คุณก็เสียบนะครับ USB Type C แล้วก็เสียบเข้ากับเครื่องเป็นเมาส์ไร้สายกับเป็นเมาส์ไร้สาย เป็นเมาส์มีสายเลย คือมันเหมือน 2 in 1 อะพบจบในเครื่องเดียว คือผมมองว่ามันโอเคมากเลยอะแล้วการ feeling ที่จับคือเมาส์มันค่อนข้างใหญ่เหมาะกับมือผมพอดีเลยเห็นไหมคือมันแล้วแต่คนนะครับ การซื้อเมาส์นะฮะ ก็บางคนอาจจะชอบเมาส์ wireless ขนาดเล็กก็มี หรือว่าจะชอบเมาส์ wireless ขนาดใหญ่ก็มี หรือบางคนจะชอบเมาส์มีสายก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยรวมที่ผมดูรีวิวมาหลาย ๆ ช่องนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ในราคาที่แบบพันต้นๆอ่ะ ตัวนี้โอเคเลย ตอบโจทย์ผมในทุก ๆ ด้าน ทั้งเรื่องดีไซน์ ทั้งเรื่องการใช้งาน เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกซื้อตัวนี้มานะฮะ ถ้าซื้อออนไลน์แบบพวก Shopee หรือว่า Lazada อาจจะได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้นะครับ น่าจะประมาณ 800 กว่าบาท ถึง 900 1,100นะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะไปรีวิว อุปกรณ์ไฮเทคหรือ IT อะไรอีกก็ฝากติดตามกดไลค์แล้วกด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าแล้วเราเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย